สวัสดีครับนี่ผม TATKUNG นะครับนี่จะมา reaction เช่นเคยนะครับผมซึ่งนี่จะมา reaction โนรากามิเทวดาขาจรในซีซั่นที่สอง อี พี ที่สิบหรือตอนที่สิบเองนะครับผมโอเคครับซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วก็ มีเหตุการณ์ที่แบบทำให้ผมแบบช็อกจนแบบอ๋อจนแบบไปต่อไม่เป็นเลยเออ อย่างเช่นการที่แบบพี่ยูริโดนไอ้ไอ้หัวน้ำตาลจุบ แล้วก็ นั่นแหละมีเหตุการณ์หลายอย่างอย่างเช่นยาโตะ กับไอเอบิสึเนาะไปแย่งชิงพู่กันมาจาก อิซานามิใช่ไหมเออ นั่นแหละอืม แล้วก็ตอนที่แบบจบนี่ผมรู้สึกแบบ fail แบบไม่รู้สิไม่รู้จะพูดยังไงรู้สึกแบบ ทำตัวไม่ถูกเลยแบบ ไปต่อไม่เป็นอะไรแบบนั้นอ่ะเออ โอเคครับถ้าเกิดใคร เฮ้ยเบอร์ว่ะ โอเคครับมันจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม
何それ。
メールしてさ、で、今度ひゃっきのライブ一緒に行こうかって。
อ๋อ
ひよりちゃん。
โอ้ไอหัวน้ำตาล ไม่อยากมองหน้าหัวน้ำตาลแล้วว่ะรู้สึกแบบเฟลมาก โอ้ บอกแล้วว่าฮิโรยุริไม่ได้ชอบซะหน่อย ไอ้เวนไอหัวน้ำตาลยิ่งเห็นแล้วยิ่งยิ่งโกรธเริ่มอีก
ひより、久しぶり。あれ、制服衣替えした？
อ๋อ
もうそんな季節か。
โอ้นี่เสียงของยูกิเนะใช่ไหม
高とか行くと感覚おかしくなるな。俺、ずっとカズマさんと術の修行してたからさ、
อ๋อฮะ
出された宿題まだ終わってないんだよね。ほんとごめん、悪いけど締め切り伸ばしてくんない？
อ๋อฮะ <laughs>
えっと、ゆ、ゆきねくん？
おう、そうだけど。
เริ่มเห็นโอ้เริ่ม
何？
この香り、いい香り、思い出した全部。ゆきねくん、
เห็นแล้วใช่ไหม โอ้โอ้โหโอเค
ヤト、大事な約束。私、忘れかけてた。
โอ้โหอยู่ๆก็นึกได้เลยเงี้ย ตอนนี้สิบความหวังที่ยัง ยังดำรงอยู่อะไรไม่รู้
いいか、日和、二度とあんなことすんじゃねえぞ。
<laughs>
うん、ごめんね。あれからヤトどうしてる？
さあな、もういっかげつ以上音沙汰ねえよ。気にするだけ無駄だぞ、あんなやつ。
โอ้โห
いっかげつ
俺のかみさんも帰ってこれ。
ฮะ
大黒さん？
อ๋อรู้สึกว่าจะโดนกักตัวไว้ป่ะ
小福さんも帰ってこねえの？
俺はこの間の釜あかりで返されたっきりだ。あいつ
อืม
いつもだったらうちのかみさん毛嫌いすんのに、どうもおかしい。
ใช่
途中からなくなってる。
อืม
なんもなく。
อุ้ย
日和？
ちょっとヤト探してくる。
ちょ、
โอ้ยเอ้า
探すって。
ทิ้งร่างไปเฉยเลย
前にもこんなことがあった。なのに思い上がってた。
อ๋อฮะ
自分は他の人と違うから、縁だって切ってないから、絶対忘れないって。
สรุปแล้วก็คือมนุษย์ธรรมดาแหละที่สามารถลืมได้
ヤトちゃんみたいな無名の神様はね、人に忘れられたら消えてしまうの。
อืมแต่ยาโตะคงไม่ได้ยินหรอกเพราะยาโตะมันไปพิภพหลังความตายเลยไม่รู้เนาะ
どこを探せばいいんだろう。私、ヤトのこと何も知らない。
จริงคือเราไม่รู้เลยว่ายาโตะที่ปวดคืออยู่ที่ไหนอะไรประมาณนั้นอะ
次から次へと。
อะไรอีกอันนี้อิสนามิใช่ไหม
絶対に捕まらないで帰れなくなるわよ。
โอ้โหแล้วจะทำยังไงอะ
食い止めろ。
โอ้
素晴らしい。このことの葉は名付けるだけであやかしを召喚できる。
โอ้โห
これじゃキリがねえ。
なぜ逃げるの？私とお友達になりましょう。
ไม่อะ
お前、さっきこいつのこと母上とか言ってたろ。息子ならなんとかできねえのかよ。
โอ้
イザナミは私を捨てた母。
ฮะ
古い文献で見つけた諸説あるうちの一つだ。事実はどうあれ、捨てたとあれば私はいらぬ子だったのだろう。
เอ้าทำไมถึงทอดทิ้งอ่ะอุ้ย
しまった。
แขนโอ้ยตัดไม่เข้าด้วย
離せこいつ。
โอ้โอ้ยอมเสียอาวุธเทพเหรอ
俺ちょうだい。
โอ้ตายแน่พวกนั้นผมว่าคือแม่งโนราแม่งโคตรโหดเลยยอมทิ้งอาวุธเทพของอิซึนามิเอเอบิสึ
ヒーロー、お前。
逃げられたでししょ。感謝してよね。
อือหือ
トト様の依頼はね、術師恵比寿を救うこと。
意地でも恵比寿を連れて帰れってか。
อ่า
そこまでして何がしたいんだよ、親父。
พ่อจริงด้วยพ่อยาโตะเนี่ย
もう大丈夫だ。行こ
ฮะ
う。歴代の恵比寿がこのために死んだ。ことの葉だけは持ち帰らねば。
お前もなんでそこまで。
ใช่ทำไมถึงยึดติดด้วย
先代がしてたことなんてお前が引き継がなくても。
これは私の意志だ。
โอ้
多分ずっと考えてた。この世はとても虚しくていい加減だ。
อ่ะฮะ
だから我々神がいる。もしあやかしを、災いの一部でもこのことの葉で制御できれば、少しはマシな世界にしてやれるんじゃないかと。
โอ้ โอเคเข้าใจเป้าหมายแต่แบบมันยากไปปะวะ
だから私が。
การลามอย่างนั้นอ่ะ
人の世のため、こんなやつ本当にいるんだ。
อืม เนาะ โอ้โห ยังตามหาอยู่เนาะ
俺は自分のことばっかだったってのに、あんな強い意志、俺にはない。
อืม
あなたはマガつかみなの。この仕事の方が人に求められてる。
โอ้
ありがとうございます、ヤトさん。
みんなに喜んでもらう。偉いわ。さすがヤトね。
มันอยู่กันคนละแบบมุมมุมมองอะไรอย่างอู้ โอ้โห อย่างหลอนเลยช็อตเมื่อกี้
惰性のまま、願われるままに何でもやってきた。
โอ้โห
けどこれからは人に認められるような、
โอ้โหเอาว่ะมีเป้าหมายใหม่แล้วว่ะตอนเนี้ย
あいつが喜んでくれるような存在に。
โอ้โห
クミ、お前、エビス連れて全力で突っ走れ。
โอเค
どうする気？イザナミは切れないわよ。
構わねえさ。しのぐだけなら俺でもできる。
โอเค แต่มันดูยากจังวะ
ヤトの神。名前は似てるけど、お社も文献も残ってるから、ヤトじゃないよね。
อ่ะฮะ
恵比寿さんって他にも名前があるんだ。
ตอนนี้กำลังศึกษาข้อมูลใช่ไหมน่ะ
ヤトにもあるのかな。
โอ้
これだけたくさんの神様がいるのに、ヤトのことはどこにも載ってない。
ดูเศร้าเนาะ
ネットを見ても本人のエスエヌエスくらいしか見つからないし。そうだ、まゆさんなら。
มายุ
天が乱れている？
อ๋อ
ああ、実はさっき恵比寿邸に行ってみたんだが。
敷地手前で規制線が張られていて、武装した雨積もりたちに矛で脅された。
อ๋อ
雨積もりって。
ใช่
天に仕える神器だ。そいつらが武装するほどの何かがあったってこと。
อืมเข้าใจ
これまで天は罹患をいとい、多すぎる代替わりも黙認していた。
อ่ะฮะ
しかし、なぜか今回は恵比寿様に干渉している。
อืม
きっと僕の把握の力よりずっと頼りになるだろうから。
อ๋อโอเค
カズマ殿、それは公の立場を危うくせんか。天にあだなす気かえ。
矢面に立つのはおそらく七福神でしょう。もういじめられてるかも。
โอ้
主を案ずる心は私も同じ。よかろう。
โอเคโฆษณาคัน <laughs> ผมอยากพูดหนึ่งคือแบบถ้าเกิดเจ๊เมื่อกี้บอกว่าคุยกับซามะเอ้ยคุยกับคาซึมะบอกว่าเจ้ากลัวจะไม่มีจุดยืนนั่นเหรอถ้าผมเป็นคาซึมะผมคงจะตอบว่าโอ้ข้าเสียมันไปแล้วเหรอ <laughs> ใช่ไหมโดนคนอื่นแบบนินทาว่าแบบทำให้เทพของตัวเองต้องเดือดร้อนถึงสองครั้งอะไรประมาณนี้มันก็น่าเหมือนเหมือนเสียไปแล้วเนาะนิดหนึ่งอ่ะเออนั่นแหละอาจจะพูดงงๆเนาะนี่เป็นไรไม่รู้
何？
木々とお話ししているの。つゆさんは新規じゃなくて
โอ้ ไม่เป็นอาวุธเทพ
鬼のせいなのよ。
ええ。
昔太宰府に流された天神様を追って飛んでいってね。それからもう千年以上連れ去ってきたそうよ。
โอ้อายุหล่อนพันปีอัพเลยเหรอ
枯れることのない
อือหื
深い情愛よね。
อ
面、あやかし。神々に不和が生じ、天は恵比寿様と道司の行方を探しておられる。黄泉。
โลกหลังความตาย
黄泉平坂の桃が見たそうじゃ。恵比寿様は黄泉へ向かわれた。
โอ้
黄泉。
なんでそんなところに。
追ってもいる。若い男の神と白装束の天冠をつけた女子が。
โห
それってヤトとノラですよね。
โอ้นั่นมาจากไหนนะฮิโยริ
おう、いつまでわしらを閉じ込めておくつもりじゃ。
宣告、恵比寿様を術師と断定。天を乱した罪により討伐の触れが出されました。
อืม
どういうことじゃ。
恵比寿邸の家宅捜索の結果、
อ๋ออ๋อใช่ผมเห็นอยู่
大量の面を発見。あやかしも相当数飼われておりました。
ฮะ
その上、新規の過半数が
โอ
野良であった
้
とのこと。
恵比寿はどうした？
恵比寿様は黄泉へ向かわれたようです。
刺激するあやかしを狩りに行かれたのでしょう。
適当なこと言うんじゃねえよ。
間違いありません。尋問の末、恵比寿様の神気が白状いたしました。
อ๋อ
貴様、何をした。
これを受けて天は神々に勇姿を募り、愚行をおいさめするとのこと。
そんな、
หืม
だからといっていきなり討伐なんて。
しかし触れが出た以上、救うのは難しい。天は是だ。その恵比寿討伐、わしも一口乗らせてもらうわ。
โอ้ โอ้ เฮีย
この手で奴に引導を渡してやらんと気が済まん。
大国主。
อืมขีดเส้นเหรอ
それはなりません。七福神の皆様におかれましては、ご自身の潔白のためにも
อืม
事が済むまでここにとどまられますよう。
ก็เข้าใจได้นะ
そこをどけ。
โอ้
どけ。三度目はないぞ。
โห
大昔には天と争ったことがあっての。雲じゃ熊じゃと恐れられたもんじゃ。
โหเอาว่ะ อืม
毘沙門、止めてくれ。
<laughs> พี่ชอบบอกเฮ้ยกูห้ามอะไรวะเนี่ย
またやらかすかの。
神気を持たぬ神など無力。
幕府
มัดโอ้โหคาซึมะแน่เลย
遅くなりました、毘沙門様。
カズマ、よく来てくれた。
โอเค
応援なら来ませんよ。皆さんお疲れのようです。
<laughs> ไม่ใช่เหนื่อยแน่เลย
それよりも神気を持たぬ神など無力。とても危険な思想ですね。雨積もり三役王子。
โอ้โห เหมือนแต่ที่ไอหมอพูดกับยาโตะอะ
このまま下がっていただければ忘れてあげても構いませんよ。
โอ้โหคาซึมะเป็นโคตรโหด
すまない、ここは任せていいかな。
ええ、大国主は福禄城を生贄にしておくから早く。
六福神になっても気にすんな。
โอเค
お前たち。
恵比寿のもとへ急ぐぞ。長期。
โอเค อืมเหมือนสองคนนี่วางแผนแล้วกันปะ ใช่ไหม
徒歩にじゅっぷんだって。歩こっか。
เหมือนไปเที่ยวเลย
まさか普通の観光地になってるだなんてびっくりだよね。
<laughs> เอาสถานที่ท่องเที่ยวอะเนี่ย
ゆきねくん、まだ。
อ๋อน่าจะยังกดเรื่องที่ไปกับโนระแน่เลย
ヤトはきっとここにいるよ。みんなはあれがヤトとは限らないって言ってたけど、唯一の手がかりだもん。
อืม
私も会ってちゃんと話を聞きたい。ちゃんと顔を見たいの。
อ๋อฮะ
あれだけ止めたのについてきちゃうんだもんな。
<laughs>
日和がこんなに頑固だとは思わなかった。分かったよ、行こう。
โอเค
雪音君。
でも絶対危ないことはしないでくれ。
โอ้โห
日和はヤトの俺たちの大事な人なんだ。
โอ้โหเอาวะ
だから日和は俺が守る。
นายแม่งดูเท่มาก ตั้งแต่ไอหัวน้ำตาลออกมาเนี่ยยูกิยูกิเนะก็ดูเท่ขึ้นเยอะเลย
黄色は分散して仕込みを払え。
けどそれじゃイザナミが。
切れなくていい。ただ刀身は形状を維持しろ。
โอเค
分かったわ。
โห
あいつのためにできるだけ時間を稼ぐんだ。
ไหวบอนี่
すみません、大丈夫ですか？いや、いい。お前も辛いだろうに。私は足手まといだな。
โอ้
ヤト神にも借りができた。覚えていてくれよ、国。
อ่ะฮะ อันนี้ก็โดนลามด้วยเหมือนกันเนาะ
これは血の匂いか。いえ、これは磯の匂いです。
โอ้ เป็นไร
外が近い。石見が待つ出口だ。
อิวามิ โอเค อะไร
すべての出口を閉じました。イザナミ様のところへ戻りましょう。
โอ้
私もここまでか。
แม่งอยู่ในรังสตูก็ต้องเป็นอย่างนี้เหรอเนาะมันคงไม่ง่ายอย่างที่แบบออกมาได้อย่างเงี้ยอย่างใจอะ
新しい若も海がお好きですね。当代には若様ではなく旦那様とお呼びできるくらいご長命であられると良いのだけれど。
อืม อันนี้ใครเนี่ย
ああ、若は何代も代替わりをなさっておいでなのです。
เปลี่ยนรุ่น
代替わり？
お隠れになることです。
お隠れって？神が死ぬことです。
大丈夫ですよ。恵比寿様はとても名高い神様。
อ๋ออันนี้คือเอบิสึตอนเด็กเหรอ
何度亡くなられても蘇りますから。
安心してくださいね。
โอ้โหปลา
若。
อือหือ
開かない。
入り口はここのはずなのに。くそ。
やだ。
โอ้โหโดนแล้วเหรอเนี่ย
バカね、捕まっちゃダメってあれほど言ったのに。
อ้อ กินอะไรเนี่ย
ダメだ、もう。
อ๋อเขาบอกถ้ากินไปจะโดนแบบควบคุมแล้วเปล่า
イザナミ様、彼を離してください。私がここに残ります。
โอ้โห
そうかそうか。
エビス、なんで。
ヤトガミ、事の葉を託す。君を信じる。必ず石見に渡してくれ。
อ่ะฮะ โอ้
国見も限界のようだ。彼も一緒に連れて行ってほしい。
โอ้โห
けどお前は。
私はじき死ぬ。
เหมือนจะรู้ตัวเองเนาะ
大丈夫。心配せずとも私はまた生まれる。
อืม
だから。
ふざけんな。お前が死んだら意味ねえんだよ。親父に言われたからじゃねえ。俺がお前を助けたいんだ。なのになんでそう死にたがる。
โอ้โห มันคงแบบไม่มีวิธีอื่นแล้วนอกจากวิธีเนี้ย
わけじゃない。ただ私は代替わりが効くから。
お前自身はどうなんだ。本当にそれがお前の今のお前の意志か。
今の私。
อืม
もう一度会いたいやつはいねえのか。何でもいい。心残りはねえのかよ。
โห
心残り。私はオリーブ軒の定食が食べたいかな。
上等だ。その願い、このヤトガミが聞き届けた。後でごえん払えよ。
โอ้ โอ้ยังคิดจะหนีอีกวะวะ
もう出口はどこに。
อ่ะ
まやかしをすべる術師になるんだろう。こんなところで諦めてんじゃね
โอ้โหเอาว่ะ
え。出口がないなら作れ。黄泉に穴をうがて。
อืม
バカなこと。
<laughs> จริง
どうなっても知らんぞ。武器、
โอ้โหเอาว่ะ ไอ้เหี้ยเขียนมันเลยทีนี้
風穴を開けろ。
โอ้โห โอ้ เหมือนคนที่ผมผมชมพูทำจะแบบโคโคฟุกุใช่ไหมคล้ายๆวิชาเดียวกันเหรอ
熱い息が。エビス。
อือหือ โอ้
やっとか。
ป้องกันให้เลยเหรอ โอ้โห เอ้าแล้วตัวล่ะ เอ้า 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 เอ้าคืออะไรคือยาโตะยอม ให้เอบิสึหนีรอดแล้วตัวเองแบบ โดน อิซานามิจับไปนี่เหรอ โอ้อะไรวะ โอเคโอเค ซึ่งใน อี พี นี้ก็ มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นนะอย่างเช่น เราได้รับข้อมูลมาหลายอย่างมากอย่างเช่นไอหัวน้ำตาลการที่เองทำอย่างนั้นไป บอกแล้วว่ายังไงเขาก็ไม่ชอบมันไม่ให้เกียรติเขาผมบอกแล้วดูอย่างที่โยริ แต่ถูจนปากปากแดงหมดแล้วเข้าใจไหมแบบเออถึงขั้นมันมันรังเกียจขนาดนั้นเลยนะเว้ยเออ เออไอ้หน้าไอ้หัวน้ำตาลไอ้ไอ้เวน นั่นแหละผมไม่ชอบมันเอาจริงๆไม่ชอบมันแต่แรกเห็นแล้ว <laughs> ต้องมาทำอย่างนั้นซะอีกแม่งอืม ไม่ไหวจริงว่ะ อ่าแล้วก็ดูอย่างตอนนี้ เอ่อ ใครอะแล้วก็เขาเรียกว่าระหว่าง ตอนนี้เราก็เจอคาซึมะ คาซึมะกับ เรียกว่าใครเนี่ยมันชื่อว่าอะไรวะโคฟุกุโคฟุกุหรือเปล่าแต่ผู้ชายอะที่เป็น อาวุธเทพของผู้หญิงผมชมพูอะผมก็จำชื่อเขาไม่ค่อยได้นะโทษที นั่นแหละแล้วก็มาที่แบบศาลเจ้าของ เทพแห่งการเรียนรู้เนาะแล้วก็ให้คนที่เป็น เหมยอะไรที่อย่างทำโทษทีผมจำไม่ได้เลยวันนี้ผมเบลอๆว่าโอ้ยไม่ได้กินข้าวเลยว่ะ กี่โมงเนี่ยตอนนั้นดู เห็นไหมในเวลา เจ็ดโมงสามสิบสองยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยมันเลยเบลอๆหน่อยวันนี้ ขอโทษทีนะวันขอโทษทีวันหลังผมจะกินข้าวก่อนเนาะมันจะได้ไม่เบลออย่างเงี้ยเออ โอเคมันทำให้เขาเรียกว่าไงการที่คาซึมะต่อจากเมื่อกี้เนาะ คาซึมะไปที่ศาลเจ้าของ เทนเงนก็บอกเทพแห่งการเรียนรู้ แล้วก็ไปถามคนที่เป็นเหมยสักอย่างวะที่มันเป็น เป็นอยู่กับต้นไม้นะมาพันกว่าปีอะไรประมาณเนี้ยเออ ให้หาข้อมูลแม่งแล้วก็ละเอียดชิบหายเลยแบบหาได้แบบ เป๊ะๆมากอะ แล้วก็ที่ผมแบบเซอร์ไพรส์มากคือตอนที่แบบเอาเอ่อเจ็ดเทพอะใช่ไหมที่มันเป็น คนที่ชอบไปฮาวายอะคนนั้นอะเออแม่งแปลงร่างเป็นแมงมุมเฉยเลย อย่างเอาโหแบบ คิดว่าจะสามารถอยู่ฉันได้อย่างนั้นเหรอฉันเคยต่อกรกับสวรรค์มาแล้วนะอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรเท่เท่จริงอืม แล้วก็มีช็อตที่คาซึมะขู่ไอ้คนที่มันเป็นคนเฝ้าหนึ่งที่ว่า แล้วสักอย่าง ที่แบบว่าดูถูกอาวุธเทพที่เอ้ยดูถูกเทพที่ไม่มีอาวุธเทพอย่างนั้นเหรอ อืมโคตรเท่ โอเคแล้วก็ไปทางที่แบบ เหตุการณ์ของยาโตะต่อเนาะ ซึ่งทางนั้นแบบผมรู้สึกว่าเครียดเครียดมากเครียดแทนเลยว่ะคือเอเบสึแม่งจะ ล่อแร่ล่อแร่ชิบหายเลยคือเออ พอหนีจะได้ปุ๊บเนาะก็ เรียกว่าไงทางเข้าก็โดนปิดผนึกไว้อีกอะ พอกลับ พอทางด้านยาโตะถ่วงเวลาให้ก็ไม่ไหวอะเออสู้อิซานามิไม่ได้เนาะเพราะว่าอิซานามิน่าจะเป็นแบบ เก่งที่สุดในในภพนั้นแล้วอย่างเงี้ยเออในยากที่จะสู้ด้วย แล้วก็แม่งยาโตะเหมือนกับไลท์โค้ดเลยตอนเนี้ย <laughs> เอ้ยนั่นเป็นความฝันของนายไม่ใช่เหรองั้นนายก็มีชีวิตต่อไปเพื่อสิ่งที่นายต้องการสิ โหโคตรเอาอืม คือเหตุผลที่ยาโตะอยากช่วยไอเอบิสึเพราะว่า เห็นความตั้งใจของเอบิสึด้วยแหละผมว่านะที่แบบอยากเปลี่ยนแปลงโลกมนุษย์ให้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ยาโตะเลยประทับใจตรงนี้ เออเลยอยากช่วยให้เอบิสึให้มันทำให้สำเร็จให้ได้อะไรประมาณเนี้ย โอเคถ้าเกิดใครใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับสำหรับต้องขอตัวลาสวัสดีครับบ๊ายบาย